สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธนพร รุ่งพิชิตชาค่ะ ชื่อเล่นชื่อว่ากิฟค่ะ อยู่ชั้นประถมศึกษาปี 2 โรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลปทุมราชวงศาค่ะ วันนี้หนูจะพาทุกคนมาดูการกำจัดเศษอาหารของโรงเรียนเราค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ หลังจากที่เรารับประทานอาหารกลางวันเสร็จนะคะเราก็จะนำมาเทในภาชนะที่เราเตรียมไว้ค่ะ นี่คือเศษอาหารที่กินเหลือจากตอนกลางวันค่ะ เราจะนำไปเทที่ถังขยะหลังโรงเรียน ฝา เทเศษอาหารลงไป ปิดฝา แค่นี้เราก็สามารถเป็นหนูน้อยอาสาสมัครรักโลกได้แล้วค่ะ โรงเรียนของเรายังมีอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ คือนำขวดน้ำมารีไซเคิลให้เป็นกระถางต้นไม้ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะพาเพื่อนๆมาทำกระถางต้นไม้แบบนี้ค่ะ อุปกรณ์ในการทำก็จะมีขวดพลาสติกค่ะ กรรไกรค่ะ ลวดเอาไว้ทำที่ห้อยค่ะ พลาสเตอร์ค่ะ ปากกาค่ะ เราไปทำกันเลยค่ะ กิจกรรมง่ายๆแค่นี้ พวกเราก็สามารถนำกลับไปทำที่บ้านได้ค่ะ แค่นี้พวกเราก็เป็นหนูน้อยอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ